ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ວ້າຍ ມື້ນີ້ມາເບິ່ງເລົ່ານິທານ ເຈນິໄນບໍ ຫຍັງ ແອັບອັນນັ້ນນາ ວ້າຍ ເຮັດວຽກ. ສາວລາວຄົນໜຶ່ງມາທຳງານຢູ່ກຸງເທບ ເພິ່ນວ່າ ເຮັດວຽກ ເພິ່ນວ່າ ເຮັດວຽກຢູ່ກຸງເທບ. ສອງຜູ້ບ່າວກຸງເທບ ເພິ່ນວ່າເຮັດວຽກ ວ້າຍ ເອົາ ມາດູນຳກັນເລີຍມາ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ເຮັດວຽກຫັ້ນ. ມາສົ່ງເຈົ້າໄວ້ກັນນີ້ແລ້ວ. ໂອ້ຍ ເປີດໃຫ້ແລ້ວດາ.
สาวลาวชื่อว่าโสภามาทำงานในประเทศไทย ไปดูบรรยา
แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ โสภาเดินทางมายังกรุงเทพมหานครด้วยความหวังเต็มเปี่ยม เธอฝันถึงชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับครอบครัวที่รอคอยอยู่ที่ลาว 4 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว โสภาทำงานหนักทุกวัน แต่เงินที่ได้มาก็แทบไม่พอใช้หนี้สินที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ กลางดึกคืนหนึ่ง โสภานั่งคิดถึงบ้านน้ำตาคลอเบ้า เธอรู้สึกท้อแท้และหมดหวัง แต่แล้วเธอก็นึกถึงคำพูดของแม่ที่เคยบอกว่า ลูกเอ๋ย อย่าท้อแท้กับชีวิต ความมืดมิดไม่ได้อยู่ตลอดไปหรอกนะ
ใช่ ใช่
โสภาตัดสินใจว่าเธอจะต้องหาทางออก
ເຮັດວຽກ
เธอเริ่มมองหางานใหม่ที่สามารถสร้างรายได้ให้เธอได้จริงๆ วันหนึ่ง เธอเห็นประกาศรับสมัครพนักงานร้านกาแฟเล็กๆ แห่งหนึ่ง โสภาตัดสินใจลองไปสมัครดู เจ้าของร้านกาแฟใจดีมาก เขาเห็นถึงความตั้งใจและความขยันของโสภา จึงรับเธอเข้าทำงาน โสภาเรียนรู้การชงกาแฟและให้บริการลูกค้าอย่างรวดเร็ว ลูกค้าหลายคนชื่นชอบในความสุภาพและรอยยิ้มของเธอ ไม่นานโสภาก็เริ่มมีเงินเก็บ เธอสามารถใช้หนี้สินได้บางส่วน และส่งเงินกลับไปให้ครอบครัวที่ลาวได้บ้าง โสภารู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ เธอรู้ว่าหนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล แต่เธอก็พร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปด้วยความหวังและกำลังใจ
ใช่ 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 ເຮັດວຽກ ອ້າຍ หมดแล้ว ເອົ້າ ນາຍເອົາຄລິບຕໍ່ໄປມາ ອ້າຍ ສາວໂສພາຄົນລາວ ມາທຳງານຢູ່ປະເທດໄທ. ເອົ້າ ຜູ້ບ່າວກຸງເທບ ບາດນີ້ເຮັດວຽກ.
บุญมีกับความสุขที่บ้านเกิด บุญมีชายหนุ่มชาวลาวตัวเล็กๆ แต่ใจใหญ่เดินทางจากบ้านเกิดมายังประเทศไทย เขาเต็มไปด้วยความหวังที่จะเก็บเงินสร้างอนาคตที่ดีให้ครอบครัว วันแล้ววันเล่า เดือนแล้วเดือนเล่า บุญมีทำงานหนักในเมืองหลวง เขาทำงานก่อสร้างบ้าง ทำงานในโรงงานบ้าง เหงื่อไหลไคลย้อยทุกวัน แต่เขาก็สู้ไม่ถอย
ใช่
ที่ได้มาบุญมีส่งให้ครอบครัวที่บ้านบ้าง เก็บไว้ใช้จ่ายส่วนตัวบ้าง บางครั้งก็มีเพื่อนชวนไปเที่ยวไปกินข้าวสนุกๆ เขาคิดว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเก็บใหม่ 4 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก บุญมีมองดูสมุดบัญชีของตัวเอง หัวใจของเขาหล่นวูบเมื่อเห็นตัวเลขที่ไม่เพิ่มขึ้นเลย เขารู้สึกผิดหวังกับตัวเองมาก ฉันต้องกลับบ้านแล้ว บุญมีพึมพำกับตัวเอง เขาตัดสินใจที่จะกลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่บ้านเกิด ที่ที่เขารู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยที่สุด การเดินทางกลับบ้านครั้งนี้แตกต่างจากครั้งแรกมาก ไม่มีแววตาตื่นเต้น มีแต่ความรู้สึกผิดหวังเล็กๆ แต่ก็มีความหวังใหม่ๆ ที่จะสร้างขึ้นมา เมื่อถึงบ้านเกิด พ่อกับแม่กอดบุญมีอย่างอบอุ่น พวกท่านไม่ได้ถามถึงเงินทอง แต่ถามถึงสุขภาพและความเป็นอยู่ของเขา บุญมีเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อกับแม่ฟัง ท่านฟังอย่างเข้าใจ และบอกว่า ไม่เป็นไร ลูกกลับมาบ้านเราก็ดีแล้ว มีวัวมีควายให้เราเลี้ยง ทำมาหากินที่นี่ก็ได้ บุญมีเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาเรียนรู้การเลี้ยงวัวเลี้ยงควายจากพ่อ
ใช่ ใช่
เช้าออกไปทุ่งนา ดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างดี แม้จะไม่มีเงินเก็บมากมายเหมือนที่เคยฝันไว้ แต่บุญมีก็มีความสุขกับชีวิตที่เรียบง่าย ได้อยู่กับครอบครัว และได้ใช้ชีวิตที่บ้านเกิดอย่างสงบสุข
ເຮັດວຽກ.
ของน้ำใจ ในบ้านหลังเล็กๆ ที่เงียบสงบ มีเพื่อนห้าคนอาศัยอยู่ด้วยกัน พวกเขาคือ อัญญา บุญชัยดาว และคุณตาเอกรเช้านี้ท้องของพวกเขาร้องจ๊อกๆ เพราะอาหารในบ้านหมดแล้ว เราจะทำยังไงดีนะ อัญญาถามขึ้น เราไม่มีอะไรจะกินเลย คุณตาเอกรลูบหัวบุญเบาๆ ไม่ต้องห่วงนะ เด็กๆ เราจะออกไปหาอาหาร
อก ที่นั่นมีผู้คนใจดีมากมาย บางทีพวกเขาอาจจะแบ่งปันอาหารให้เราได้ เด็กๆตื่นเต้นที่จะได้เดินทาง ทั้งห้าคนออกเดินทางไปตามทางเดินเล็กๆ ที่คดเคี้ยว พวกเขามองดูต้นไม้ใบหญ้าและฟังเสียงนกร้องตลอดทาง ไม่นานพวกเขาก็มาถึงหมู่บ้านมาบจัน มันเป็นหมู่บ้านที่สวยงาม มีบ้านเรือนตั้งเรียงราย และมีดอกไม้บานสะพรั่ง คุณตาเอกรพาเด็กๆไปที่บ้านหลังหนึ่งที่มีกลิ่นหอมของข้าวสุกโชยออกมา สวัสดีครับ คุณตาเอกรกล่าวทักทายหญิงสาวใจดีที่กำลังกวาดลานบ้าน คุณตาเอกรเล่าเรื่องที่พวกเขาไม่มีอาหารให้กิน หญิงสาวใจดีฟังอย่างตั้งใจและยิ้มอย่างอบอุ่น ไม่ต้องห่วงค่ะ เข้ามาข้างในก่อนนะคะ เธอกล่าว หญิงสาวใจดีแบ่งปันข้าวสวยร้อนๆและแกงแสนอร่อยให้พวกเขาเด็กๆกินกันอย่างเอร็ดอร่อยและมีความสุขมาก ไม่ใช่แค่บ้านหลังนี้เท่านั้น แต่ยังมีอีกหลายครอบครัวในหมู่บ้านมาบจันที่แบ่งปันอาหารและรอยยิ้มให้กับพวกเขา เด็กๆได้เรียนรู้ว่าความมีน้ำใจนั้นยิ่งใหญ่เพียงใด เมื่อท้องอิ่มและหัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ทั้งห้าคนก็กล่าวขอบคุณและเดินทางกลับบ้าน พวกเขารู้ว่าถึงแม้จะไม่มีอะไรเลย แต่ก็ยังมีน้ำใจจากผู้คนรอบข้างเสมอ